สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้หญิงจะพาเพื่อนมารู้จักกับคำว่า World Wide Web และ Web Browser นะคะ ว่ามีความหมายว่าอย่างไร ติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
Oh, well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. And now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention.
WWW ย่อมาจาก World Wide Web คือเครือ ข่ายที่เชื่อมต่อกันทั่วโลก
I reckon it's again my turn
เรามักเรียกย่อๆกันว่า เว็บ
to win some or learn some.
คือรูปแบบ หนึ่งของระบบการเชื่อมโยงเครือข่ายข่าวสาร ใช้ในการค้นหาข้อมูลข่าวสารบนอินเทอร์เน็ต
Won't hesitate no
จากแหล่งข้อมูลหนึ่งไปยังแหล่งข้อมูลที่อยู่ห่างไกล
more, no more. It
ให้มีความง่ายต่อการใช้งานมากที่สุด
cannot wait. I'm yours.
World Wide Web จะแสดงผลอยู่ในรูปแบบของเอกสารที่เรียกว่า Hypertext ซึ่งเป็นฐานข้อมูลชนิดหนึ่งที่ทำหน้าที่รวบรวมข่าวสารข้อมูลที่อยู่
Well, open up your mind and see like me.
ในที่ต่างๆทั่วโลกให้ สามารถนำมาใช้งานได้เหมือนอยู่ในที่เดียวกัน
Open up your plans and damn, you're free. Look into your heart and you'll find love, love, love.
โดยใช้เว็บเบราว์เซอร์เป็นโปรแกรมที่ช่วยในการดูหรืออ่านข้อมูล เหล่านั้น
Listen to the music of the moment, maybe sing with me.
เว็บ เบราว์เซอร์ที่นิยมใช้ เช่น
I love peaceful melody.
IE Microsoft Internet Explorer
It's your God-forsaken right to be loved, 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 loved.
Firefox Google Chrome เป็นต้นค่ะ เว็บเบราว์เซอร์หมายถึงอะไร
So I
เว็บเบราว์เซอร์
won't
เบราว์เซอร์ หรือโปรแกรมดูเว็บ
hesitate no more,
คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ผู้ใช้สามารถดูข้อมูลและโต้ตอบกับข้อมูลสารสนเทศ
no more. It cannot wait. I'm sure there's no need
ที่จัดเก็บในหน้าเว็บ
to
ที่สร้างด้วยภาษาเฉพาะ เช่น
complicate.
ภาษา HTML ที่จัดเก็บไว้ที่ระบบบริการเว็บ
Our time is short. This is
หรือเว็บเซิร์ฟเวอร์
our fate.
หรือระบบคลังข้อมูลอื่น
I'm yours.
ๆ โดยโปรแกรมค้นดูเว็บเปรียบเสมือนเครื่องมือในการติดต่อกับเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่เรียกว่า World Wide Web สำหรับประโยชน์ของเว็บเบราว์เซอร์นะคะ สำหรับประโยชน์ของเว็บเบราว์เซอร์นะคะ สามารถดูเอกสารภายในเว็บเซิร์ฟเวอร์ได้อย่างสวยงาม มีการแสดงข้อมูลในรูปของข้อความ
I've been spinning way too long, checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer.
ภาพและระบบมัลติมีเดียต่างๆ ทำให้การ ดูเอกสารบนเว็บมี ความน่าสนใจมาก ขึ้น
My breath fogged up the glass,
ส่งผล ให้อินเทอร์เน็ตได้รับความ นิยมเป็นอย่าง
and so I drew a new face and laughed.
มาก เช่นในปัจจุบันเว็บเบราว์เซอร์ ส่วนใหญ่จะรองรับ HTML5
I guess what I'm saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanity and just go with the seasons.
และอ่าน CSS เพื่อความ สวยงามของหน้าเว็บเพจค่ะ
It's what we aim to do.
เราจะมาดูกันนะคะว่า 5 อันดับเบราว์เซอร์ยอดนิยมในประเทศไทย
Our name is our virtue.
ปี 2012 นั้นมีอะไรบ้าง
I won't
ติดตามชมได้เลยค่ะ
hesitate no more,
อันดับ 1 Google Chrome
no more. It cannot wait.
อันดับ 2 Mozilla Firefox
I'm sure there's no need To
อันดับ 3 Internet Explorer
time is short.
อันดับ 4 Opera และอันดับ 5 Safari สำหรับวันนี้เพื่อนๆก็ได้ทราบความหมายของ World Wide Web และ Web Browser นะคะ และก็ข้อมูลอื่นอีกมากมายที่ได้มานำเสนอ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้จากวิดีโอนี้ไปไม่มากก็น้อย ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ